ขอต้อนรับทุกคนที่เห็นว่าความรู้นั้นมีค่ากับตาถึงยกกำลังห้า
วันนี้เรามีความภาคภูมิใจนะครับกับนักพัฒนาสายพันธุ์ปลาของไทยนะครับที่สามารถจะพัฒนาสายพันธุ์ปลาหางนกยูงใหม่ๆนะครับให้เกิดขึ้นในประเทศไทย
กาลาปากอส
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
และนี่คือ ห้า คู่ที่จะไป
กาลาปากอสพวกเราพร้อมแล้ว
คุณกับพวกเราไปพร้อมกัน
พวกเราจะเอาสิ่งดีๆมาฝาก
กาลาปากอสจะใกล้คุณมากขึ้น
เราจะไปเปิดเพื่อนำกลับมาเปลี่ยน
เตรียมพบกับหนังสั้น ห้า เรื่องจาก ห้า ทีมที่ได้ไปกาลาปากอส
แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discovers ห้าร้อย
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ยี่สิบห้า ปีไบออนแอร์ บริษัททีมแสง สองพัน ฟอกอากาศมลพิษฟอกชีวิตให้สดใส ผลิตภัณฑ์ซีทีสมาย ซีทีสมายใช้แล้วยิ้ม การทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ต่างประเทศเนี่ยเขาจะชอบเลี้ยงพวกปลาหางเล็กมาก อย่างการประกวดตามงานต่างๆเนี่ยพวกปลาหางเล็กเนี่ยประเภทที่เขาประกวดจะเยอะมาก คือคนไทยเนี่ยจะนิยมแต่ปลาหางใหญ่ ย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วครับ ญี่ปุ่นจะบูมมาก ประเทศไทยเนี่ยจะซื้อปลาหางนกยูงเนี่ยได้คือต้องซื้อจากญี่ปุ่นเลย เพราะว่าเขาพัฒนาเก่งมาก แต่ช่วงหลังเนี่ยก็คือจะไปทางไต้หวันทางจีน เราจะไปซื้อทางเนี้ยเยอะแล้ว เมืองไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างเหมาะกับการเลี้ยงปลาหางนกยูงมาก ก็คือเมืองที่ค่อนข้างร้อน ถ้าอย่างไต้หวันอย่างเงี้ย บ้านเขาเนี่ยอากาศหนาว เขาก็จะต้องเลี้ยงปลาอยู่ในห้อง แล้วก็เปิดฮีตเตอร์ คืออย่างปลาหางนกยูงเนี่ยมันเป็นปลาที่ค่อนข้างคาดเดาได้ยาก อย่างเราจะ crossbreed ผสมพันธุ์อย่างเงี้ยครับ ปลาแต่ละรุ่นแต่ละคอกเนี่ยเวลาถ้าเรามาผสมเนี่ยมันจะค่อนข้าง ไม่ค่อยเหมือนเดิม ถึงคุณจะซื้อปลาไปแพง พ่อสวยแม่สวยแต่ลูกออกมาไม่สวยก็มี ก็คือต้องเกิดจากนัก breeder จริงๆ พวกนี้สายพันธุ์จะนิ่ง ความสามารถของนัก breeder ไทยอะผมว่าเก่งนะ เก่งมาก ในในลักษณะที่ว่านัก breeder ไทยเนี่ยคนที่เพาะปลาเก่งๆเนี่ยเขาไม่ค่อยจะเปิดตัวกันเท่าไหร่ Purple Guard ก็คนไทยทำนะครับ Full Pink คนไทยทำนะครับ Full Black ก็คนไทยทำนะครับ สามสี่ Black ก็คนไทยทำนะครับ ตอนนี้ที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ๆเลยนะ ก็เป็นหูช้าง ภูมิใจได้เลยครับ คนไทยเป็นคนทำ เป็นปลาที่คนไทยทำครับก็พูดได้เต็มปากเลย และขายดี ทั้งเอเชียทั้งยุโรปเนี่ยก็คือเขาต้องการปลาตัวนี้มาก คนไทยเนี่ยเก่งขนาดไหนในในอาเซียนเนี่ยผมว่าเรายืนระดับหัวแถวเลยนะครับ วัดจากว่าที่ฟาร์มเนี่ยมีการส่งออก ไปในอาเซียนเนี่ยเยอะมาก คือเขาต้องการปลาเรามาก แล้วก็เขายอมรับใน breeder ไทย ถ้าในระดับโลกนะ ผมก็ยังให้คนไทยยืนอยู่หัวแถวนะ
ช่วง G Special
ผลิตภัณฑ์ถูพื้นจากพืชธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซี ที Smile Green การทางพิเศษแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมสร้างสรรค์สังคม โครงการยุวชนการทางพิเศษแห่งประเทศไทย เพื่อให้เยาวชนที่อยู่รอบเขตทางพิเศษ ได้มีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาสังคม รวมถึงการมีจิตสำนึกที่ดีด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นเครือข่ายของการสร้างสังคมคาร์บอนต่ำกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้ จัดขึ้นที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติจังหวัดนครนายก โดยดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต ชมแปลงสาธิต แนวคิดทฤษฎีต่างๆ ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และกิจกรรมเชิงปฏิบัติการ จัดทำผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่สามารถนำมาใช้งานได้ในครัวเรือน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภพรนกงามมาจากโรงเรียนบ้านหนองระแหง วันนี้หนูและเพื่อนๆ ได้มาเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หนูจะนำความรู้นี้ไปใช้ในชีวิตจริง อยากให้เพื่อนๆ ทุกคนลองทำตามดูนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวเองและคนในชุมชนค่ะ
สนับสนุนโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
และในสัปดาห์หน้านะครับ ยังมีเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ กับตาถึงยกกำลัง ห้า ในวันอังคารเวลาเดียวกันนี้ทางททบ ห้า วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ